ลุงเหรอ
หน้าลุงโทนี่
ลุงเหรออ๋อ
ใช่ ขายหมูหันเนี่ย
ช่างหัวไว้
ขายหมูหันอยู่แยกเพชรอะ
ชมทุ่งชมทุ่ง
ตอนนี้อาเขียนไม่ได้เต้น
เฮ้ยกูไม่ได้
มีคนเต้น
เฮ้ยยายกูเป็น
เฮ ฮ่าฮ่าเสร็จจากงานนาเริ่มเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นในกลางคะนา แสนสุขใจมานั่งบนหลังควายควายก็แร่เล็บยา นนกบน้องอบอบอยู่กลางนา เสียงเขียดลองจ้าเมื่อเวลาฝนพรำ
ลากไปแล้วบอกอาเขียนกูแล้ว
น้อยบินจรและนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะค่ำลมทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำกระโดง นกกระยางย่างต้นเนื้อทองต้องหาปลาตัวโกง